รถตีเทิร์นนะครับ 70,000 มีทอนรอชมได้เลย สวัสดีครับภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วครับผม ช่วงนี้ก็จะเจอกันบ่อยๆบ่อยๆนะครับเพราะเรายังมีทั้งรถเทิร์นขายออกรถเทิร์นขายออกนะครับวันนี้มีรถราคาแบ่งปันอีกแล้วนะครับท่านโอ้โห เจอเจ้าสตราด้า ปี 2000 เครื่อง 2.5 ดีเซล แอร์เย็นเพลงเพราะเกียร์ดีเครื่องนิ่ม แถมสี limited ลายพรางโอ้โห เชิญเลยครับคันนี้เป็นสีเขียวหัวเป็ดนะครับโอ้โห สุดยอดแน่นอนคันนี้นะครับเชิญชมรอบๆคันเลยครับนี่ตัวนี้เป็นรุ่น limited นะครับ ลายพรางนะครับผมนี่สีก็ ร่นนิดหน่อยนะครับติดมือเลยโอเคนะครับคันนี้ได้ล้อดีแม็กนะครับยางก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับใครซื้อไปเข้าไร่เข้าสวนใครซื้อไป ให้คนแก่คนเฒ่าใช้ที่บ้านเข็นวัวเข็นควายนะครับหรือใช้ในกิจการใดๆนะครับใช้ได้หมดเชิญชมรอบๆคันเลยครับ สีไม่สวยนะแต่คัดสีไม่ผุนะจ๊ะโอ้โห นี่ สีนะครับนี่ <laughs> คามือเลยนี่ฝาท้ายนะครับ มีสนิมกินบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับตามการใช้งานแม็กไลเนอร์มีให้ไป เชิญชมรอบคันเลยครับ แต่ทุกท่านลองหลับตามาดูข้างนี้ดิครับโอ้โหเหมือนเดิม <laughs> นี่ เอาอย่างนี้ ราคาเกินคุ้มแน่นอนเชิญชม ในห้องโดยสาร ไป ตายแล้ว โอ้ย คันนี้นะครับ ยิ่งกว่าทุเรียนอีกครับผมภายในราดำครับผมเขาบอกราดำนี่ของดีครับผมโอ้โหนี่กลิ่นนี่สุดยอดเลยกลิ่นเหม็นลาเลยนะครับรถเนี่ยเกียร์ดี โอ้เกียร์ใช้ได้ครับเกียร์ดีเกียร์ดีนะครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับรถตีเทิร์นของเรานะครับ ใครซื้อไปทำมาหากินค้าขายเข้าไร่เข้านาเข้าป่าเข้าสวนเข็นวัวเข็นควายนะครับโอ้ยสุดยอดเลย นี่ไฮไลท์คือที่ห้องเครื่องนะครับ อยากจะบอกนะครับคานเดิมโรงงานครับหน้าตาเดิมสนิทครับ ฝากระโปรงครับเดิมๆจากโรงงานครับเครื่องแห้งครับแบตเตอรี่ลูกใหม่ครับ โอ้โหคันนี้นะครับ มันอยู่ที่เครื่อง ขออนุญาตนะฮะขี้เกียจโม้แล้วฟังเสียงเครื่องเลย อย่ามาว่าคุณปู่นะครับ เสียงเครื่องโคตรนิ่งโคตรแน่นนะครับนี่บอกเลยมาฟังใกล้ๆเลยมือกล้องมาเร็ว เฮ้ยเสียงเครื่องดีครับ บอกกันเลยขับดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นแน่นอนนะครับอันนี้ขออนุญาตดับเสียงเครื่องแล้วฟังเสียงราคาเลยครับ ย้ำนะครับ คันนี้นะครับเป็นเจ้าสตราด้านะครับ 2.5 ดีเซล ปี 2000 นะครับ ภูมิรถสวยขอเสนอราคาขายแค่ 69,000 บาท ย้ำ 69,000 บาทนะครับ รีบให้ไวเลย บอกเลย ราคานี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ใครสนใจสายด่วนนะครับ โทรทางเบอร์โทร Line แอด TikTok YouTube Facebook นะครับ มาได้เลยสำหรับวันนี้นะครับ หิวข้าวแล้วตอนเย็นอย่าลืมทานข้าวด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บสวัสดีครับ